เรามาเต้นกันค่ะพี่น้องจ๋า ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะเพื่อนๆจ้ะ วอร์มนะคะวอร์ม วอร์มจ้าวอร์ม 2 3 4 5 6 7 8 9เพื่อร่างกายเราจะได้แข็งแรงกัน ยายติ๋วออกเพื่อความแข็งแรง สุขภาพจิตแข็งแรง สุขภาพฟิว แข็งแรงจ้ะพี่น้อง ฟิวดีได้ออกกำลังกายสดชื่นจ้ะ คันบ่ได้ออกมันก็เป็นจังไดล่ะตึงๆตังๆพี่น้องจ้ะ วอร์มนะคะ วอร์มจ้า ท่าแรกนะคะมี4 นาที ท่าแรก มี8ท่า ท่าละ1 นาทีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งยายติ๋วนะจ้า ยายติ๋วโปรตุเกสค่ะ แนะนำตัวขอบคุณหลายๆกดติดตามยายติ๋วแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เหงื่อกำลังจะมาจ้ะเหงื่อกำลังจะมาเหียกำลังมาพี่น้องเหงื่อ กำลังจะมา ท่าที่สอง เต้นในดอกละพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่มากแล้วว่ามักเสียงเพลง เต้นในดอกนี่ล่ะ เพราะมีเสียงดนตรีแล้วไปติดลิขสิทธิ์เขา ท่าที่สามจ้า สาม ย่อเข่าลงสักหน่อยนะคะ มันจะบ่ล้ม แปดท่า 8 นาทีนะคะ เปลี่ยนข้างจ้า ยายติ๋วมักเต้นค่ะ ออกกำลังกายเต้น แล้วก็ย่าง โยคะนิดหน่อย ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นหลัง ยืดเส้นขาจ้ะ หลังเต้นแล้ว ท่าที่สี่ อีกสี่ท่านะคะ มีแปดท่าค่ะ มาเต้นกับยายติ๋วเด้อจ้า พี่น้องจ้า แดดส่อง สิไปเต้นข้างนอกกันเลย สายแล้ว ก็เลยเต้นอยู่หน้าบ้านจ้ะ แดดมันส่อง ท่าที่ห้ามั้งนี่ ท่าที่ห้าจ้ะ มีแฮงเลยค่ะ แกว่งแขนนี่ช่วงนี้ ท่านี้มีแฮง แกว่งแขน หัวไหล่ แขน เตะปีก แขน หัวไหล่ มีแฮงจ้ะ ได้แรง ได้แรง ท่าที่ห้า อีกสามท่าค่ะ ท่าที่หกค่ะ ท่าที่หกจ้า เริ่มเหนื่อยก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจทางปากซอยนะจ๊ะ หายใจทางปาก ช่วยได้ค่ะ ช่วยได้ ท่านี้ตั้งส้นนะจ๊ะ ตั้งส้นกับยกแขนขึ้น ระดับหัวไหล่ ตั้งส้นได้เส้นหลังนะคะ เส้นขาด้านหลังจะตึง มันตึง เอาเส้นนี้ ได้ส้นเท้าเอ็นร้อยหวายด้วย ยายติ๋วเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก ที่คนมาเบิ่ง อย่าว่ากันนะคะ นี่คือการออกกำลังกาย สไตล์ของยายติ๋วจ้ะ เต้นตามยูทูบพุ้นละจ้ะ ท่าสุดท้ายจ้ะ ได้เอวสะโพกนะคะเนี่ย โยกลงไป เหงื่อมาแล้วพี่น้อง หัวใจเริ่มเต้นแรง สูบฉีด กระตุ้นระบบการหายใจของเราจ้าเพื่อนๆ แปดท่าครบแล้วนะคะ นี่คือท่าสุดท้ายจ้า พัก 1 นาทีนะคะ เราเริ่มอีกเซตใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มอีก พักนาทีหนึ่ง แล้วเริ่มอีกเซตหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าทุกคน สวัสดีนะคะ